ขณะนี้เราอยู่ที่วัดพุทธภูมิพระอารามหลวงนะคะ ซึ่งอยู่ในย่านการค้าชุมชนเมืองยะลาเลยนะคะ ไร้สายไฟแล้วนะคะ ถนนพิพิธภักดีนะคะ ถนนพิพิธภักดีไร้สายไฟแล้วนะในเขตเทศบาลนครยะลานะคะ รวมถึงถนนสิโรรสด้วยนะคะ
การจะต้องเราต่างๆจากตูตำบลนะโมตัสสะนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา ซึ่งเป็นวันส่งตายายหรือบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ หรือเราเรียกว่าเป็นวัน ส่งตายาย ของชาวภาคใต้บ้านเรา ซึ่งวันสารทเดือนสิบนั้น ในหนึ่งปี ก็มีหนึ่งครั้ง ซึ่ง บรรดา บรรพชนของเรา ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ก็ได้มีโอกาสนะมา ขอส่วนบุญจาก ลูกๆหลานๆที่ได้ได้ทำบุญอุทิศกรรมในเรื่องของความ ความโลภ แล้วก็โทสะก็คือความโกรธ ก็ทำให้เศษกรรมตรงนั้นนะไปเกิดเป็นเปตชน นะไปรับผลกรรมอยู่ในเมืองนรก นะ ซึ่ง ปีละครั้งหนึ่งก็ประมาณสิบห้าวัน นะก็คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบซึ่งตรงกับวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมา แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ครบสิบห้าวันพอดี เรียกว่า มาขอส่วนบุญนะมาดูมาดูลูกหลานมาดูเหลน นะ ว่า ลูกหลานเนี่ยจะได้ทำบุญอุทิศไปให้หรือไม่ นะเรียกว่าการทำบุญถวายสังฆทานอุทิศ แล้วก็การกรวดน้ำอุทิศให้กับบรรพชนเหล่านั้น ซึ่งความเป็นมานะในวันสารทเดือนสิบก็จะ เล่าย่อๆเพราะว่าเวลามันก็ กระทันหันนะมีไม่มากซึ่งจะมีหลายกิจกรรมอีกในวันนี้นะครับ ก็เมื่อสมัยพุทธกาล นะแล้วก็มีพระมเหสีทรงพระนามว่าสิริมา ทรงมีพระโอรสนะ ทรงพระนามว่าปุตสะ เป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็มีพระโอรสนะ กับพระมเหสีอีกนะ สามพระองค์นะ พระโอรสทั้งสามพระองค์นั้นต่างก็ทรงคิดว่าเออ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะของพวกเราเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นนาถะ ทรงเป็นที่พึ่งของชาวโลก เราทุกคนก็สามารถที่จะได้ทำนุบำรุงทำบุญนะอุปถากบ้าง แต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำบุญเลยเพราะว่าพระบิดาเนี่ยทรงดูแลอย่างเดียวนะอุปถากนะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุสสะ พระองค์ก็ทำยังไงก็ทรงมีอุบาย มีอุบายก็คือ บอกว่านะ มีโจรนะที่ปัจจชนบทนะต่างเมืองนอกเมืองนะ มีการก่อกบฏขึ้น พระราชาก็ส่งพระโอรสนะทั้งสามพระองค์นี้นะเพื่อไปปราบนะโจรกบฏนะที่ปัจจชนบทนะ พระโอรสทั้งสามพระองค์นั้นต่างก็ นะปราบนะโจรได้หมดนะ บอกว่าเออนะเธอเนี่ยมีความดีความชอบนะ เรานี่ว่าพระองค์เนี่ย จะนิมนต์พระองค์ไปประทับในวิหารก็จะสร้างเสนาสนะประทับและจะได้อุปถัมภ์ประถม
อะไรนะ
ตลอดระยะเวลาสามเดือนนะกินซะก่อนขโมยกินซะก่อนนะ
แล้วตลกมีมีคนแบบคนรวยๆ
แล้วก็เมื่อทราบถึง พระโอรสทั้งสามพระองค์ก็ทรงให้ทหารทำโทษนะจับ นะบางคนก็หนี บางคนก็มีการเผาวิหารบ้างทำลายทรัพย์สินเงินทองบ้าง นะ จนล่วงไปนะในสมัยขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปุสสะ